กิจกรรมต่อไปของเรานะครับ จะเป็นเกมเรียกว่าเกมจับคู่นะครับผม สังเกตนะที่ป้ายชื่อของแต่ละคนนะครับข้างหลังนะจะมีการเขียนชื่อผักอยู่ กฎก็คือให้เราหาคู่ของเราเพื่อนที่มีผักชื่อชนิดเดียวกันนะและก็ทำการจับคู่นะครับจับเวลานะ เริ่มเลยครับผม
ผักบุ้งครับผักบุ้ง
ใครเป็นคะน้าใครเป็นตำลึงใครเป็นอะไรอ่ะ เอาพร้อมหรือยังได้หรือยัง ใครได้คู่แล้วใครได้คู่แล้วนั่งลงเลยลูกใครได้คู่แล้วนั่งลงเลย โอเคได้คู่แล้วนั่งลงเลยครับคราวนี้ กิจกรรมนี้นะจะเป็นการอธิบายว่า กระดาษนะครับคือทรัพยากรธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะมีกระดาษหนังสือพิมพ์สิ่งนี้เราสมมุติว่ามันคือทรัพยากรธรรมชาติแล้วจะดูว่าการใช้ไปในกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยมันจะย่อยสลายกันไปยังไงนะครับกติกาก็คือให้แต่ละคู่ยืนบนกระดาษให้ได้ครั้งละ1 นาทีหลังจากนั้นเราจะพับไปเรื่อยๆนะครับใครยืนได้เป็นคู่สุดท้ายถือว่าเป็นผู้ชนะในเกมนี้ พับครึ่งต่อไป
ยืนขาเดียวไหม ขาเดียวเนี่ยพี่
เฮ้ย advance เอาโอ้ย ล้มไปแล้วหนึ่งนะครับ ครึ่งต่อไปพับต่อครับเล็กลงไปอีกเล็กลงไปอีก
ไม่ได้แล้ว
ทีหลังมา
โอ้
หลบตาก็ ถือว่าแพ้นะ
เอาล้มล้มเอาล้ม
มึงเก่งนะ ไม่ไหวก็อย่าฝืนดิ คุยกันก็ได้
พับเอกพับเอกลงไปเหลือเท่าไหร่แล้วโอ้เอ้ย ไหวไหวไหว เฮ้ย
มึงทำเหี้ยอะไรวะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นเกมไง
ไอ้น้อง
มึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูล้มเองกูล้มเองไม่มีอะไร
โอ้โหหนุ่มใจเย็นเยาวรุ่น
ไหว
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ไม่มีไรไม่มีไรครับ ไม่มีไร
แม่
เราเพื่อนกันนะเรามาทำสิ่งดีๆให้กับสังคมเนาะให้กับธรรมชาติ
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่น